ตินาเคยแม้กระทั่งแบบ พลาดนิดเดียวตินาก็ร้องไห้อะเข้าหลังเวทีปุ๊บตินาร้องไห้เลย การที่นาได้มาอยู่ในวงการนี้เนี่ยมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือปีนี้ครบ 33 ปีนะคะ มันไม่ใช่ ความบังเอิญที่ตินาอยู่ยาวขนาดนี้แต่ตินาคิดว่ามันเป็นที่ความที่เราให้เกียรติงานเราการที่เราใส่ใจงานของตินาการที่ตินาเป็นคนที่มีความ มีวินัยในการทำงานแล้วก็มีความจริงจัง ในการทำงานมากนะคะทุกงานที่ตินารับเนี่ยตินาบอกเลยว่าแบบ ตินาต้องทำให้ดีที่สุดอะ เท่าที่ตินาทำได้เพราะฉะนั้นตินาจะเป็นคนที่ซ้อมเยอะ บางคนอาจจะคิดว่านิดๆหน่อยๆก็ได้ไม่ของตินามากเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะตินาถือว่ายิ่งคุณซ้อมเยอะ คุณมีแต่จะได้คุณจะได้โอเค ความคล่องตัวความมั่นใจที่ว่าเวลาถึงเวลาวันจริงแล้วคุณไม่ต้องมานั่งคิดถึงเรื่องท่าคุณสามารถที่จะเอาตรงนั้นเนี่ย ไป entertain คนมากกว่า ตินาเคยที่แบบว่าเวลาซ้อมน้อยปุ๊บตินาเครียดมากเพราะว่าตินาจะกังวลว่า ถูกไหมฉันจะทำถูกไหมฉันจะทำได้ไหมตินาเคยแม้กระทั่งแบบ พลาดนิดเดียวตินาก็ร้องไห้อะ ซึ่งคนอื่นไม่รู้นะคือนิดเดียวจริงๆแต่ว่าด้วยความที่ เราตั้งใจมากแล้วก็เราพยายามซ้อมแต่ว่าเวลาซ้อมอาจจะไม่เยอะมาก เราก็พยายามจำท่าให้แบบมากที่สุดพอมันพลาดนิดเดียวปุ๊บตินาเข้าหลังเวทีปุ๊บตินาร้องไห้เลย คือแบบคือโกรธตัวเองมากโหทำไมต้องมาพลาดอย่างนี้ทำไมต้องมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตินาแบบ ให้ความสำคัญกับตรงนี้มากชีวิตตินาเนี่ยคือเรื่องร้องเพลงอย่างเดียวเลย โฟกัสมาตั้งแต่เด็กก็คือตัวเราเองเราไม่เคยทำอะไรเราไม่เคยประกวดเราไม่เคยทำอะไรเพื่อที่จะมาเป็นนักร้อง นะแต่ว่าลึกๆเนี่ยตั้งแต่อยู่ high school ตินาก็รู้แล้วแบบ วันหนึ่งฉันก็ต้องเป็นนักร้องอ่ะคือคิดแค่นี้อย่างเดียว ปกติเราก็ร้องเพลงของคนนู้นคนนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าพอเรามาเป็นนักร้องแบบเฮ้ยเราจะมีเพลงที่เขาแต่งให้เราร้องแล้วเราจะเป็นคนแรกที่ร้องเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย มีความสุขที่ได้ทำในสิ่งที่เรารักแล้วก็เฮ้ยนี่แหละ คือตัวตนของฉันคือสิ่งที่ฉันอยากจะทำจริงๆสิ่งที่ตินาเป็นมันก็มาจากสิ่งที่หลายคนเนี่ยให้โอกาสตินา นะคะไม่ว่าจะเป็น พี่เต๋อแกรมมี่หรือแม้กระทั่งสื่อมวลชนด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นของที่มันอยู่คู่กันแฟนคลับอย่างเงี้ยคือทุกอย่างพอมาผสมผสานแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เรา เป็นตัวเราจริงๆ บวกกับโอเคเราอาจจะเป็นคนที่ใส่ใจแล้วก็เราให้เกียรติกับคนที่ เขามอบความรักให้เรานะคะตินาก็เลยคิดว่านั่นมันคือ จุดจุดหนึ่งมากกว่า แต่ว่า ไม่รู้สิแต่ก็อาจจะมันเป็นความรู้สึกพิเศษก็ได้ที่ตินามีกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพลงของตินาแล้วก็ด้วยการวิธีการที่นำเสนอเพลงของตินาเนี่ยอาจจะถูกจริต ของคนกลุ่มนี้ก็ได้นะคะเขาอาจจะมองว่านี่แหละฉันอยากจะทำแบบนี้อะไรเงี้ยฉันอยากจะ move แบบนี้ฉันอยากอะไรเงี้ยหลายๆคนก็บอกว่า มันเป็นการ จุดประกาย ในการค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเขาบางคนนะที่เขาบอกตินานะก็ดีใจเราต้องบอกว่าเราก็ต้องดีใจที่ว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เรา นำเสนอเนี่ยคือทำให้เขามีความสุขอะทำให้เขาเป็นตัวของตัวเองได้ค่ะ น้องๆของตินาเป็นเด็กน่ารัก <laughs> ส่วนใหญ่เขาจะเป็นห่วงสุขภาพกลัวตินาซูบเขาจะเป็นเน้นพวกขนมให้ตินาอะไรเงี้ย นะคะก็ อย่างเช่นถ้าเห็นตินาช่วงซ้อมๆอะไรเงี้ยก็จะมาแล้วจะมีรองเท้าผ้าใบจะมีแบบชุดออกกำลังกายจะมีอะไรเงี้ย โอ้เห็นมาตั้งแต่เรียนมัธยมจนเขามีลูกกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็ยังเป็นน้องๆที่ ยังติดต่อกันอยู่ยังเจอกันอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าบางคนเขาอาจจะทำงานด้วยเวลาทำงานเวลาที่เราทำงานแล้วก็เขาก็ทำงานมันอาจจะไม่ตรงกันแต่ว่า เราก็มีแบบว่าคุยกันส่งเมสเซจกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะ มี ก็ นั่งหน้าบ้านอย่างเงี้ยก็จะมีนั่งหน้าบ้านแล้วก็ แบบน่ากลัวน่ากลัวก็มี ก็ต้องเรียกตำรวจอะไรเงี้ยก็มีค่ะปีนเข้ามาก็เคยมีอะไรเงี้ยก็ให้ตำรวจจัดการ จริงอันนี้จริงมันถึงบอกว่าโซเชียลเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียแต่ว่าเราต้องใช้ให้มันถูกแค่นั้นเอง เมื่อก่อนเนี่ย แฟนเพลงจะมีโอกาสเจอนักร้องนี่ยากมากถ้าไม่ใช่คอนเสิร์ตใหญ่ นะคะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขารู้หมดว่าเราทำอะไรผ่านโลกโซเชียล แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็ส่ง message มาหาเรานะคะdirect message มาหาเราโอเคบางที่นาดูนะบางทีนาตอบได้นะก็จะตอบหาเขาบางทีก็จะมีแบบมีส่งหัวเราะส่งอะไรเงี้ยก็มันเหมือนเพื่อนมันเหมือนแบบ บอกไม่ถูกอ่ะมันเป็นความผูกพันนะที่มีกับเขาอะไรเงี้ย ก็ดูแล เหมือนที่ผู้หญิงใส่ใจตัวเองดูแลทุกคนแต่ว่าอาจจะมากขึ้นตรงที่ว่าด้วยความที่เราทำงานอยู่วงการบันเทิงนะคะเรายิ่งต้องเมนเทนของเราให้ได้ดีที่สุด ตินาดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็กอะ ตินาเป็นคนที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณมากเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ถือว่าเราก็เป็นคนที่โชคดีที่ เรายังมีผิวพรรณที่ดีอยู่เราก็ดูแลเท่าที่เราดูแลได้แล้วให้เราดูดีที่สุดสำหรับ อายุของเรา แค่นั้นเอง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ดูแลความสะอาดของผิวการออกกำลังกายนะคะแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ อย่าเครียดมาก เมื่อก่อนนะตินาเป็นคนที่ของขึ้นเร็วมากเมื่อก่อนเป็นคนอารมณ์ร้อนมากๆอะไรมากระทบนิดนึงปุ๊บตินา ทีหนึ่งเลยคือใครมาพูดแบบ พูดอะไรไม่เข้าหูทีนึงปุ๊บตินากลับทันทีเลยเงี้ยแต่ว่า พอวันหนึ่งเนี่ยตินามีโอกาสได้ไปฟังดูได้ไงไม่รู้แต่นานมากเลยนะตินาไปปฏิบัติธรรมมันขัดกับบุคลิกใช่ไหม <laughs> นานมากแล้วอ่ะน่าจะโอ้โห กี่ปีแล้วอ่ะเกือบ10เกือบ20 ปีอ่ะ ตินาอยากไปนานมาก แล้วก็ไม่ได้ไปสักทีเลยก็ถึงบอกว่าเวลาคนที่อยากจะไปทำอะไรแบบนี้มันมักจะมีมารมาคอยประจนไม่ให้เราไปอะไรเงี้ย จำได้ตอนนั้นเพิ่งเล่นคอนเสิร์ตกับเจเสร็จ The Beat อะไรจะจำช่วงนั้นนานมาก แล้วพอดีมีคุณหมอคนหนึ่งที่นารู้จักแกไปปฏิบัติธรรม ต่อเนื่องอะไรเงี้ยแกบอกอยากชวนคุณตินาไปบอกอ๋อตินาก็อยากไปเหมือนกันคุณหมออยากไปแบบแบบนิ่งๆอะไรเงี้ย เผอิญช่วงนั้นโทรไปแกบอกว่า มีคลาสพอดีค่ะ แต่ว่าเป็น8 วันบอกอุ้ยหมอตินาอยู่ไม่ได้หรอก8 วัน ครั้งแรกตินาขอแค่แบบว่า วันสองวันก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยก็บอกคุณตินาลองไปดูก่อนละกัน ไปถึงเก็บโทรศัพท์เก็บอะไรทุกอย่างเลย ตินาก็ไปกับน้องคนหนึ่งตอนนั้นที่ดูแลตินา ตอนแรกคนนั้นเนี่ยเขาก็กะว่าแบบเราจะไปอยู่แค่วันสองวัน ไปถึงปุ๊บปิดวาจาไม่ต้องห้ามพูดไม่ต้องมองตาอยู่นิ่งๆอะไรเงี้ย แล้วว่าโอ้ อยู่ดูพรุ่งนี้ถ้าไม่ไหวกลับบ้าน <laughs> อ่ะวันรุ่งขึ้นก็ได้อยู่ พอวันที่สอง น้องคนนั้นเขาอยากจะกลับแล้วแหละ เราก็มองหน้า รอวันที่สามโอเคก็ไม่คุยกันก็เราก็ทำปฏิบัติของเราเดินจงกรมเราจะนั่งสมาธิอะไรก็แล้วแต่พอวันที่สามเสร็จ ก็ห้าเฮ้ยแล้วมันรู้สึกดีขึ้นดีขึ้นแล้วแบบว่าแบบตัวเบาขึ้นครั้งแรกในชีวิตที่ตินา อยู่โดยที่ไม่คิดถึงงานไม่คิดถึงบ้านไม่คิดถึงพ่อแม่ไม่คิดถึงสัตว์เลี้ยงคือตินาอยู่กับตัวตินาจริงๆเลย พอมาวันที่5ตินาก็เลย ครบให้อยู่ครบ8เลยแล้วก็อยู่ขนาดนี้แล้วอะ โอ้แล้วครั้งนั้นนี่คือแบบ ที่สุดอะกลับมาปุ๊บตินามีความรู้สึกว่าตินาใจเย็นขึ้นเวลาที่ตินาเริ่มที่จะเดือดเนี่ยตินาจะแบบ ต้องหายใจก่อนนิ่งๆก่อนแล้วมันจะดีมากผมเมื่อก่อนตินาเป็นคนที่ใจร้อนมากใครพูดอะไรมาปุ๊บนี่แบบชึบใส่เลยอย่างเงี้ย ก็ช่วยค่ะการปฏิบัติธรรมก็ช่วยแต่ว่าตินาก็ไม่ได้ทำต่อเนื่องนะ
จะมีโอกาสไปอีกไหมคะ
ก็อยากนะแต่ว่าตินากลับไปหลายรอบมากนะแต่ว่าไม่มีครั้งไหนที่ดีเท่าครั้งแรกที่ไป8วันหลังจากนั้นตินาเคยไปแบบ3วันประมาณ 2-3 รอบอะไรเงี้ยหรือสวดข้ามปีหลังปีใหม่นะก็เคยไป บางคนอาจจะมองมันก็จะมีคนที่มองอีกแบบหนึ่งว่าเอ้ยคุณเป็นคริสต์แล้วคุณจะไปนั่งไปวัดอะไรเงี้ยไม่ได้ สำหรับตินาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีแต่สำหรับศาสนาพุทธเนี่ย ตินามีความรู้สึกว่ามันเป็นปรัชญาอย่างหนึ่งในการสอนให้คนดำรง ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ตินาปฏิเสธไม่ได้เพราะตินาเกิดมาตินาเป็นคริสต์ นึกออกไหมคะตินาเป็นคริสต์ยังไงตินาก็เป็นคริสต์แต่ตินาก็นับถือศาสนาพุทธ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรก็แล้วแต่ตินาก็ยกมือไหว้ คอนเสิร์ตเดี่ยวของตินาเนี่ยครั้งสุดท้ายคือ8ปีที่แล้วคือ Christina Kingdom นะคะแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยในการที่จะมาทำคอนเสิร์ตเดี่ยวอีกครั้งหนึ่งที่เป็นที่ Impact ซึ่งเป็นครั้งแรกของตินานะคะที่มาเล่นที่ Impact เนี่ยตินาก็อยากจะให้ คนที่เป็นแฟนเพลงตินาที่รักตินาทุกๆคนเนี่ยได้มาอยู่ที่นั้นกับตินาได้มาสนุกกับตินาแล้วก็มามีส่วนร่วมใน moment ที่ พิเศษมากๆของตินาคอนเสิร์ตวันที่ 9 ธันวา Impact Arena ค่ะ มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะมาด้วยนะ <laughs>